สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ แฮปปี้แลนด์ นะคะ ก็บริเวณนี้ก็จะมีอาหารมีสินค้าขายมากมายก็เป็นแหล่งชอปปิ้งอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงบริเวณหน้าห้าง เอ็นมาร์คพลาซ่า นะคะ ก็หรือที่เรียกว่าห้างน้อมจิตในอดีตนั่นเองนะคะ จะตั้งอยู่ตรงข้าม the mall bangkapi นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหลังกันนะคะ หลังห้าง เอ็นมาร์ค นี่ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่แอดชอบมาตอนเย็นๆนะคะ หลังเลิกงานก็จะมาหาซื้ออาหาร กลับไปรับประทานนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าห้าง เอ็นมาร์คพลาซ่า นะคะ ห้างน้อมจิต ก็เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะมีป้ายรถเมล์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านหลัง ก็จะเป็น ส่วนที่ขายอาหารที่เราพูดถึงกันนะคะ จะอยู่หน้าห้างอีกห้างหนึ่งก็คือ ห้าง แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปด้านนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ จะมีอาหารขายนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง บาร์บีคิว ขนมครกนะคะ
อยากได้แต่มะพร้าวอ่ะ
ก็ตรงช่วงนี้ก็ยังจะน้อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนู้นนะคะ จะมีของกินเยอะเลย นะคะ
มะพร้าวหมดแล้ว
ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นขนมปังอบนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท แต่รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะคะ
ซื้อขนมไปกิน
นี่ก็เป็นดอกไม้พวงมาลัยนะคะ
กินแต่ขนม ได้
นี่ก็เป็นน้ำเต้าหู้นะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะหยุดนะคะ
เดินเร็วเหนื่อย
นี่ก็ลูกชิ้นทอดไส้กรอกไส้อั่วนะ
อย่าหันใส่กล้องกู
ข้าวโพดต้มนะคะ นี่ก็ขายผัก ผลไม้นะคะ อันนี้สลัดโล ลูกชิ้นปิ้งนะคะ อันนี้เป็นกับข้าว ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ นี่จะเป็นเนื้อหวานเนื้อเค็มเนื้อทอดนะคะ ข้าวเป็นถุงก็มีนะคะข้าวหุงมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นอาหารนะคะน้ำพริกไก่ย่างไก่ทอดแกง นี่ก็จะเป็นด้านหลังห้าง เอ็นมาร์ค นะคะห้างน้อมจิตต์นะคะ ส่วนฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ นี่ก็จะเป็นเคบับนะคะ อันนี้ชานมไข่มุก นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะทุเรียนนะคะ ซูชิก็มีนะคะ ขนมปังเบเกอรี่ ผลไม้นะคะ อันนี้กล้วยปิ้งนะคะ เดี๋ยวเดินวนกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นฝั่งห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์
หยุดกันเยอะ
นี่ก็จะเป็นร้านยำนะคะ ยำต่างๆนานา มีร้านดอกไม้นะคะ พวงมาลัย เบเกอรี่ค่ะ วาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ เนี่ยนะฮะห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ ก็เดี๋ยวไว้รอให้เขาเปิดให้บริการก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ตอนนี้เราไปหาของกินกันต่อดีกว่าค่ะ ลูกชิ้นไร้บอแลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มคั้น ยำมะม่วง ขนมหวาน แกงถุง ลูกชิ้น ข้าวเปล่านะคะ น้ำพริกกระจุกกระจิก อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ
ข้างบนนั้นก็มี
ตรงนี้จะมีฟู้ดคอร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปซะส่วนใหญ่ ข้าวแกงนะคะ ผลไม้ น้ำผลไม้ปั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านในฟู้ดคอร์ทนะคะ เดินนานนะคะหิวน้ำเดี๋ยวขอซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเดินกันต่ออีกนิดนึง ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะก็เลิกงานตอนเย็นๆก็มาเดินซื้อหากันได้นะคะสะดวกสบายเยอะแยะให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ โอกาสหน้าก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ